สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีสายด่วนลาวพัฒนามาฝากนะครับ ครับผม สายด่วนลาวพัฒนาวันนี้วันที่ 11 เดือน 10 ปี 67 เนาะ มีตัวไหนบ้างไปดูครับ วันนี้ให้มาที่ 11 18 25 41 เนาะ สี่ตัวเลย บนล่างด้วยเด้อ บนล่างด้วย สี่ตัว บนล่างไปกลับด้วย วิ่งรูดก็มี 4 กับ 1 เนาะ เด่นให้ที่ 4 รอง 1 สายด่วนมีไม่เยอะเนาะวันนี้เนาะ สายด่วนมีเท่านี้ด่วนๆ เลยเนาะ ครับผม นี่คือสายด่วนลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ขอทุกคนแคปหน้าจอเลยครับ แคปหน้าจอเลย โอเคครับ สายด่วนวันนี้ก็มีไม่เยอะเนาะ มีแค่นี้เอง สายด่วนของเรามีแค่นี้แหละ ไม่เยอะ มี 11 18 25 41 เนาะ ก็เลยวงให้เน้นให้เด่นเท่ากันเลยเนาะ เน้นๆ เลย แข็งๆ เลยเนาะ เน้นๆ แข็งๆ เลย เอาไปจุกๆ ไปเลยเนาะ วันนี้ขอให้สายด่วนเข้าด้วยครับ สายด่วนของเราลาวพัฒนาเนาะ วิ่งรูดก็เด่น 4 กับ 1 เนาะ วิ่ง 4 รูด 4 วิ่ง 1 รูด 1 เด้อ โอเคครับผม สายด่วนลาวพัฒนาวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนรวยๆ ถูกหวยลาวพัฒนาหน่มโชคนะครับ